กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคย ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้ธนูปืนแล้วก็หน้าไม้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นไปดูเลยไป
Easy go.
เอาดินปืนใส่ในปืน 2. เอาสำลีใส่ในปืน 3. เอากระสุนที่เราต้องการใส่ในปืน จากนั้นก็ยิงได้เลย วิธีการใช้ธนูคือการเอาลูกศรใส่ในธนู แล้วก็ยิงได้เลย วิธีการใช้ก็คือ ดึงคันหน้าไม้ลง แล้วเอากระสุนใส่ จากนั้นก็ยิงได้เลย
ก็จบแล้วก็นะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็ก่อนจะไปกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดไม่ต้องอย่าไปจะไปเลยไม่ได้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 ไปเลยสัตว์